สวัสดีครับนักเรียนทุกคนคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกสำหรับบทที่หกนะครับ ในบทที่หกเนี่ยเราจะมาพิจารณาหาตำแหน่งของรากจริงกัน ที่ผ่านมาในบทที่ห้าเนี่ยฮะเราได้พูดถึงขอบเขตนะของรากจริง นะครับกันว่าโอเครากจริงที่เป็นไปได้ทั้งหมดเนี่ยอยู่ในขอบเขตไหนนะฮะอันนี้คือทั้งหมดเลยคราวนี้เนี่ยเราจะพยายามเเจาะจงลงมาว่าจะหาช่วงบนจำนวนจริงที่มีความกว้างไม่เกินหนึ่งหน่วยแล้วก็มีรากจริงบรรจุอยู่ในช่วงนั้นเนี่ยเพียงรากเดียวแล้วก็ช่วงเหล่านั้นเนี่ยครับไม่ซ้อนทับกับช่วงของรากจริงอื่นๆทีนี้ในที่นี้เนี่ยนะครับเดี๋ยวคำว่ารากจริงเนี่ยอาจจะถูกกร่อนนิดนึงเหลือคำว่ารากอย่างเดียวเพราะเวลาพูดถึงช่วงเนี่ยเรากำลังพูดถึงช่วงของจำนวนจริงนะครับเราไม่มีช่วงของจำนวนเชิงเชิงซ้อนอยู่แล้วนะฮะเพราะนั้นก็อาจจะเหลือแค่คำว่ารากอย่างเดียวให้นักเรียนรู้ว่าตอนนี้ที่เรากำลังหาอยู่เนี่ยคือตำแหน่งของรากจริงทั้งสิ้นนะครับวิธีการหาเช่นนี้เนี่ยเราเรียกกันในภาษาของวิชานี้ว่าเป็นการ isolation of roots นะครับก็คือการพยายามแยกเจ้าตัวรากออกมาหรือเป็น separation of roots นะครับ ก็มาดูหัวข้อแรกกันก่อนในหัวข้อแรกเนี่ยจะเป็นทฤษฎีบทกว้างๆนะฮะเริ่มจากเริ่มจากค่อยๆค่อยๆไปกันทีละนิดทีละนิดทีละนิดเลยอันนี้เป็นแบบกว้างภาพกว้างที่สุดเลยว่าเป็นทฤษฎีบทที่เกี่ยวข้องกับรากต่างๆของตัว พหุนาม นะสมการพหุนามเท่ากับศูนย์นะครับเราก็ลองดูทฤษฎีบทที่ หกจุดหนึ่งจุดหนึ่ง ก่อนนะฮะเป็นทฤษฎีบทที่เราคุ้นเคยกันในวิชาแคลคูลัสนะเพียงแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเราจำกัดความลงมาเฉพาะเป็นฟังก์ชันพหุนามเท่านั้นนะครับ นั้นตอนนี้เนี่ยสำหรับสมการพหุนามที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงนะครับในรูป f(x) เท่ากับศูนย์เนี่ย ถ้าเราสามารถหาจำนวนจริง a กับ b ที่ a เนี่ยน้อยกว่า b แล้วก็ fa คูณ fb เนี่ยน้อยกว่าศูนย์ก็แปลว่าเครื่องหมายของ f ที่จุด A แล้วก็ f ที่จุด B เนี่ยมีเครื่องหมายที่ต่างกันเราจะได้ว่าเจ้าตัวสมการ f(x) เท่ากับศูนย์เนี่ยต้องมีรากอย่างน้อยหนึ่งราก ไม่ได้บอกว่ามีหนึ่งรากแท้ๆนะครับมีอย่างน้อยหนึ่งรากอาจจะมีสองก็ได้สามก็ได้สี่ก็ได้นี่ยังไม่มีใครรู้ในช่วงเปิด เอ บี นี้นะครับทีนี้สิ่งที่ต้องระวังนิดนึงก็คือว่าเราเอ่อ เราไม่ได้มีบอกนะครับว่าถ้าตรงนี้เครื่องหมายเหมือนกันแล้วเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นโอเคนะเพราะนั้นก็คือเรารู้หรือว่าเราสรุปได้เฉพาะกรณีที่เครื่องหมายของ เอฟ เอ กับ เอฟ บี เนี่ยต่างกันเท่านั้นอันนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองก็คือว่า A กับ B ในแง่ของเครื่องหมายเนี่ยครับนะเรา พิจารณาให้ a เนี่ยเป็น infinite ก็ได้เออขอโทษให้ a เนี่ยเป็นลบ infinite ก็ได้ ให้ b เป็น infinite ก็ได้นะมีสิทธิ์นะที่จะพูดถึง ซึ่งเวลาที่เราพูดถึง f จำได้ไหมในบทที่ ห้า มั้ง f ลบ infinite เนี่ยหมายถึงเครื่องหมายของ f นะเครื่องหมายของเจ้าตัวพหุนาม f เมื่อ x มีค่าน้อยสุดๆ กับไอตัวนี้ก็คือเครื่องหมายของพหุนาม f เมื่อ x มีค่ามากสุดๆเห็นไหมซึ่งจะ dominate โดยเจ้าตัวสัมประสิทธิ์นำหรืออะไรต่ออะไรที่เราเคยคุยกันนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้อันหนึ่งที่เราให้ข้อสังเกตอีกอันหนึ่งก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยทฤษฎีบทนี้อย่างที่เกริ่นเมื่อสักครู่นี้ว่านักเรียนเคยรู้จักทฤษฎีบทนี้ในกรณีที่ f เนี่ยเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องใดๆบนช่วงปิด เอ บี ด้วยนะครับ ซึ่งตัวนี้เรารู้จักกันดีในนามทฤษฎีบทค่าระหว่างกลางหรือ intermediate value theorem นะครับ ก็บางทีเราย่อด้วย ไอ วี ไอ วี ที ตัวนี้นะ intermediate value theorem นะครับ ก็ลองมาดูนิดนึงว่าถ้าในแง่ คือคือแน่นอนว่าในแง่ของเจ้าตัวเอ่อ fx ใด ๆ ที่เป็นฟังก์ชันต่อเนื่องเนี่ย เราก็มีวิธีการพิสูจน์แบบหนึ่ง แต่คราวนี้พอมันเฉพาะเจาะจงลงไปที่ตัวฟังก์ชันพหุนามนะครับ ก็มีการพิสูจน์อีกลักษณะหนึ่งนะ เราก็สมมุติซะก่อนว่าเจ้าตัวดีกรีคือคือเพื่อจะได้รู้ว่าเราจะเขียน f ออกมาหน้าตาเป็นยังไง สมมุติว่าดีกรีของ f เนี่ยเป็น n เพราะนั้นเนี่ยเราก็ให้ fx ของเราเนี่ยเขียนได้เป็น a ศูนย์ x ลบ c หนึ่ง แล้วก็ x ลบ c สอง ไล่ไปเรื่อยถึง x ลบ cn นะที่เขียนแบบนี้ได้อย่าลืมว่าเราเคยพิสูจน์กันไปแล้วว่าสำหรับพหุนามดีกรี n เนี่ยจะมี exactly n ผลเฉลย โดยที่ผลเฉลยหรือรากเหล่านี้เนี่ยอาจจะซ้ำกันแล้วก็อย่าลืมว่าเจ้าตัว ci หรือว่ารากเหล่านี้เนี่ยมันก็จะเป็นจำนวนอะไรครับ มันก็จะเป็นจำนวนเชิงซ้อนโอเคไหม ทีนี้อย่าลืมว่าเรากำลังหารากที่เป็นจำนวนจริงนะ อย่างที่บอกนะฮะว่าถึงแม้เราจะบอกว่ามีรากมีรากเนี่ย แต่ว่าที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยคือรากที่เป็นจำนวนจริงนะครับ เพราะว่าเรากำลังพูดถึงช่วงที่อยู่ในจำนวนจริง เพราะฉะนั้นเจ้าตัว ci ที่อยู่ในจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยก็ก็มีปัญหานิดหน่อย ทีนี้มาวิเคราะห์กันนิดนึง สมมุติว่าถ้ามีถ้ามีสักถ้ามี c ตัวไหนก็แล้วแต่นะนะ c ตัวไหนก็แล้วแต่ ที่ไม่ใช่จำนวนจริง ก็แปลว่ามันต้องเป็นจำนวนเชิงซ้อนถูกไหมแปลว่า c ตัวนั้นอันนี้วิเคราะห์ก่อน c ที่ว่าเนี่ยนะครับถ้ามี ci ตัวไหนนะฮะที่ไม่เป็นจำนวนจริง เพราะฉะนั้น ci ตัวนั้นเนี่ยก็จะอยู่ในรูปของเอ่อ อัลฟาบวกด้วยเบต้า i ตอนนี้ระวังนะครับ index ก็ i แต่ว่าเจ้าตัว i ตัวนี้นี่คือ i ที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนนะ โดยที่ทั้งอัลฟาแล้วก็เบต้าเนี่ยจะต้องเป็นจำนวนจริงนะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยเบต้าไม่ใช่ศูนย์ด้วยเพราะว่าเป็นจำนวนเชิงซ้อนแท้ๆเลยนะ แต่เมื่อใดก็ตามที่มีเจ้าตัวนี้มาปุ๊บ ตามทฤษฎีบท เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราพูดถึงสัมประสิทธิ์ที่เป็นจำนวนจริงทั้งหมด โดยทฤษฎีบทเนี่ยจะต้องมีอะไรมาทันที จะต้องมีอัลฟาลบเบต้า i เนี่ยที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนแท้ๆเนี่ยครับนะที่เป็นรากของใครด้วย เป็นรากของ fx ด้วยโอเคไหมแปลว่าถ้ามี สอง ตัวนี้เป็นรากเนี่ยครับเราก็นักเรียนน่าจะพอนึกออกว่าเวลาที่มีรากเชิงซ้อนแบบนี้เนี่ยแปลว่าเจ้าตัวฟังก์ชันของเราเนี่ยไม่ได้ตัดแกน x เลยถูกไหมฮะลอยอยู่เหนือแกน x หรือว่าเอ่อหรือว่าอาจจะลอยอยู่ใต้แกน x ไม่ได้ตัดเลยนะฮะตรงส่วนนี้เนี่ยก็เพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้าตัวสอง factor เนี้ยฮะมันจะทำให้เกิดเอ่อ factor ของอะไรครับ x ลบ alpha ยกกำลังสองบวกกับเบต้ายกกำลังสองเนี่ยก็จะเป็น factor หนึ่งนะเป็นตัวประกอบหนึ่งของใครฮะของเจ้าตัว fx ซึ่งตัวประกอบนี้เป็นไงเสมอ ตัวประกอบนี้มีค่าเป็นบวกเสมอ ไม่ว่า x จะเป็นอะไร strictly บวกด้วย เพราะว่าเบต้าของเราต้องไม่ใช่อะไรครับ เบต้าของเราต้องไม่ใช่ศูนย์โอเคไหมเพราะนั้นมันอาจจะมีตัวไหนก็แล้วแต่ที่ที่เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ก็จะถูกจับเป็นคู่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 เห็นป่ะเห็นป่ะเราก็เลยได้ว่าโอเคหลังจากที่จับไอ้ส่วนที่มันไม่ใช่จำนวนจริงไปแล้วที่เป็นจำนวนเชิงซ้อนเนี่ยเราก็จะได้ว่าเจ้าตัว fx ของเราเนี่ยก็น่าจะเขียนได้อยู่ในรูปของ x ลบ อาร์ หนึ่ง x ลบ อาร์ สอง ก็คือส่วนที่เป็นรากจริงทั้งหมด x ลบ rk แล้วก็คูณกับ phi x ก็แล้วกันนะครับ โดยที่เจ้าตัว phi x เนี่ยก็คือเก็บ factor พันอย่างนี้ทั้งหมดนะฮะ เก็บ factor พันอย่างนี้ทั้งหมด ทีนี้ factor พันอย่างนี้ทั้งหมดเนี่ยจริงอยู่ทีแรกเป็นบวก ลืมหรือยังว่าเจ้าตัว fx ของเราเนี่ยมีใครด้วยครับ มี เอ ศูนย์ ซึ่ง เอ ศูนย์ ตัวนี้ไม่ใช่อื่นไกล แต่ว่าเป็นสัมประสิทธิ์ของพจน์อะไรครับ x กำลัง n ของใครเอ่ย ของ fx โอเคไหม เพราะนั้นเจ้าตัว collection ที่เป็น x ลบ alpha มันอาจจะมีหลายตัวนะฮะ x ลบ alpha หนึ่ง x ลบ alpha สองกำลังสองอะไรก็แล้วแต่แล้วบวกกับเบต้านั้นๆ ยกกำลังสองเนี่ย เอามารวมๆกันเรียกว่า phi แล้วก็แถมใครไปด้วย แถม เอ ศูนย์ ไปด้วยนะรวมกันว่า phi ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็เลยรู้ว่าเนื่องจากตรงนี้เป็นบวก เอ ศูนย์ ถ้าเป็นบวก ทั้งหมดนี้ก็จะเป็นบวกไปด้วย แต่ถ้า เอ ศูนย์ ติดลบ ทั้งหมดนี้ก็จะติดอะไรไปด้วยครับ ติดลบไปด้วย แปลว่าเจ้า phi ตัวนี้เนี่ยมีเครื่องหมายเหมือนกับใครฮะ มีเครื่องหมายเหมือนกับ เอ ศูนย์ เหมือนกับตัวสัมประสิทธิ์นำนะ ไม่ว่า x จะเป็นอะไรก็แล้วแต่ ในจำนวนจริงนะ แล้วก็ตัว ri ทั้งหลายที่เราเขียนตอนนี้คราวนี้เนี่ยเราเก็บมาเฉพาะส่วนที่เป็นจำนวนอะไรครับ ส่วนที่เป็นจำนวนจริงเท่านั้นเห็นไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว phi A ตรงนี้เราก็เลยได้นิดนึงว่า phi A กับ phi B เนี่ยเครื่องหมายต้องเหมือนกัน เห็นไหมฮะเครื่องหมายเหมือนกันหมดเลยใช่ป่ะเพราะว่าตรงนี้ก็มีเครื่องหมายเหมือน เอ ศูนย์ ตรงนี้ก็มีเครื่องหมายเหมือน เอ ศูนย์ คูณกันก็ยังไงก็ได้บวก เห็นไหมฮะ ทีนี้สิ่งที่เรากำหนดไว้คืออะไรฮะ เอฟ เอ กับ เอฟ บี เนี่ยนี่นี่คือข้อกำหนดใช่ไหม ข้อความท่าใช่ไหมมี เอฟ เอ กับ เอฟ บี ที่น้อยกว่าศูนย์เราก็น่าจะต้องคำนวณ เอฟ เอ กับ เอฟ บี กันสักนิดนึงนั่นแหละ เราก็จะได้ว่า เอฟ เอ เนี่ยก็จะเป็น A ลบ อาร์ หนึ่ง A ลบ อาร์ สอง ไล่เรื่อยไปถึง A ลบ อาร์ เค phi A ในขณะที่ เอฟ บี เนี่ย ก็ B ลบ อาร์ หนึ่ง B ลบ อาร์ สอง คูณเรื่อยไปถึง B ลบ อาร์ เค แล้วก็ phi B โอเคไหม ผลคูณตรงนี้ เอฟ เอ เอฟ บี เนี่ย เครื่องหมายต่างกัน ติดลบ แต่เจ้าตัวนี้ คูณกันแล้วได้อะไร คูณกันแล้วได้บวกอันนี้ต้องคูณกันก่อนนะ เดี๋ยวจะนึกว่าทั้งคู่เป็นบวก นะนี่ก็คือ phi A คูณ phi B เนี่ย เป็นบวกนะ ก็แปลว่าแปลว่าเจ้าตัวท่อนตรงนี้ที่เหลือเนี่ย ความความต่างของเครื่องหมายเนี่ยจะอยู่ที่จะอยู่ที่ท่อนตรงนี้ เพราะฉะนั้นก็จะต้องมี อาร์ ไอ สักตัวหนึ่ง ไม่รู้กี่ตัวแหละ เอาขอแค่ตัวเดียวก็พอ ที่เจ้าตัว A ลบ อาร์ ไอ คูณกับ B ลบ อาร์ ไอ เนี่ย เครื่องหมายจะต้องต่างกัน ต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัวคือเหมือนกันหมดไม่ได้เพราะถ้าเหมือนกันหมดเนี่ยเครื่องหมายก็จะเป็นบวกทั้งหมดถูกไหมฮะต้องมีสักตัวหนึ่งที่ต่างกันนะก็แปลว่าก็แปลว่าเจ้าตัว A ลบ อาร์ ไอ เนี่ยจะต้องเป็น จะต้องติดลบ ในขณะที่เอ่อ B ลบ อาร์ ไอ เนี่ยจะต้องเป็นบวก ตรงนี้เอ่อรู้แบบนี้ด้วยเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่า A ของเราเนี่ยเป็นไงกว่า B A ของเราเนี่ยน้อยกว่า B โอเคไหมเราเรารู้แบบนี้ด้วยนะครับทีนี้เราก็เลยได้ว่า อ้าวเสร็จแล้วนี่ตรงนี้ก็จะได้ว่า R เนี่ยมากกว่า A ในขณะที่ตรงนี้ได้ R น้อยกว่า B นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ได้ว่าเจ้าตัว อาร์ ไอ เนี่ยอยู่ระหว่างใครกับใครครับอยู่ระหว่าง A กับ B เรียบร้อยแล้ว ก็แปลว่ามี รากจริง อย่างน้อย หนึ่งราก ในช่วงไหนครับในช่วงเปิด เอ บี นะในช่วงเปิด เอ บี แล้วเราก็จบ การพิสูจน์ได้ตรงนี้นะครับ ซึ่งถ้าเรียนดูรูปนะครับอันนี้ก็คือรูปตัวอย่างของเจ้าตัว polynomial หรือว่าจะเป็นฟังก์ชันต่อเนื่องที่เป็นฟังก์ชัน f ที่มีเครื่องหมายของ fa กับ fb เนี่ยต่างกัน แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นอะไรเอ่ย ก็จะเป็นรากของเจ้าตัว fx เท่ากับศูนย์ ใช่ไหมฮะ ที่ fx เท่ากับศูนย์คือมีจุดตัดแกน x ว่างั้นเถอะ หรือว่าถ้า fa อยู่นี่ fb อยู่นี่ ก็จะเห็นว่าอาจจะมี เป็นไงครับ อาจจะมีมากกว่า หนึ่ง ก็ได้ อันนี้แล้วแต่คือ ทฤษฎีบทนี้รับประกันแค่ว่ามีอย่างน้อยหนึ่ง ไม่รู้ว่ามีเท่าไหร่ โอเคไหมนะโอเคนะลองดูตัวอย่างตรงนี้นิดนึงนะครับ ตัวอย่างนี้เนี่ยถ้าผมว่าเรากำหนด fx มาแบบนี้ สาม เอ็กซ์ กำลังห้า ax กำลังสี่ bx กำลังสาม cx กำลังสอง dx แล้วก็ลบแปดนะอย่าลืมนะครับว่าตอนนี้สัมประสิทธิ์ทั้งหมดก็คือ a b c d เนี่ยเป็นจำนวนจริง สิ่งที่เราสังเกตได้ก็คือว่า f ลบ infinity เนี่ยก็จะกลายเป็นอันนี้ผมเขียนคร่าวๆนะฮะ มันก็จะเหมือนกับเป็นตัวนี้ยกกำลังห้าก็แปลว่าต้องเป็นบวก ในขณะที่ f ศูนย์เนี่ยครับก็ หายหมดเลยเหลือลบแปดนี่ติดลบ แล้วก็ f ที่ infinity เนี่ยก็จะกลายเป็นโอ้ยขอโทษแหมตรงนี้ ตรงนี้แหมเร็วไปนิดนึง f ลบ infinity นะปากบอกลบ infinity แต่ตรงนี้เขียนบวก infinity ตรงนี้จะติดอะไรครับ ใช่ป่ะ เพราะว่ากำลังห้านี่ติดลบเนาะ ในขณะที่ตรงนี้ สาม แล้วก็ infinity กำลังห้าเนี่ยเป็นอะไรครับ ก็เป็นบวกโอเคป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าผมว่าเรา ถ้าถ้าเรา เอ่อ ลองตีตารางเนี่ยครับ เราก็จะเห็นว่าเจ้าตัวนี้ นะลบ infinity อยู่นี่ ศูนย์อยู่นี่ infinity อยู่นี่ลองลากเส้นจำนวน จะเห็นว่าเครื่องหมายของ f ตรงนี้เนี่ยเป็นลบ เครื่องหมายของ f ตรงนี้เป็นลบ แล้วเครื่องหมายของ f ตรงนี้เป็นบวก นะฮะ ก็แปลว่าอย่างน้อยเนี่ยมีราก ตรงนี้ หนึ่งราก เอออย่างน้อยหนึ่งแน่ๆ ในช่วงไหนครับ ในช่วงศูนย์ถึง infinite ก็แปลว่าอย่างน้อยๆสำหรับตัว เอ่อ polynomial หน้าตาแบบนี้เนี่ยมี รากที่เป็น รากจริงบวก ที่เป็นจำนวนจริงบวกเนี่ยแน่ๆหนึ่งราก แต่ตรงนี้รู้ไหมว่ามีหรือไม่มีคำตอบตอนนี้คือยังไม่รู้ โอเคไหมฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยมีรากจริงมากกว่าหนึ่งรากแน่ๆ ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยจะมีรากทั้งหมดกี่รากครับ ห้าราก มันก็มีสิทธิ์ที่อีกสี่รากจะเป็นจำนวนเชิงซ้อนได้ ถูกไหม เพราะว่าจำนวนเชิงซ้อนต้องมีเป็นคู่ๆอยู่แล้ว ก็มีสิทธิ์ที่ทั้งหมดอีกสี่รากที่เหลือจะเป็นคู่ หรืออาจจะมีซ่อนอยู่ตรงนี้โดยที่เรายังไม่รู้ ตอนนี้ยังไม่รู้นะครับ เราต้องวิเคราะห์ละเอียดกว่านี้ถึงจะทราบ นะ ซึ่งเดี๋ยวเราเข้าไปวิเคราะห์ละเอียดกันอีกทีหนึ่ง ทีนี้ตัวนี้ f ลบ infinite อันนี้ได้สี่ แล้วก็ infinite อ่ะ ปากบอกลบแต่ว่าตรงนี้เขียนบวกอีกแล้ว แต่ตรงนี้ยกกำลังหกยังไงก็ได้เลยครับ ได้บวกนะครับ ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับว่าเจ้าตัว a b c d ของเราเนี่ยเป็นจำนวนจริงใดๆ แล้วก็ในขณะที่ f ศูนย์ ก็ศูนย์หมดเลย เหลือลบสิบอย่างเดียวที่เป็นลบ แล้วก็ f infinite เนี่ยได้อะไรอีกครั้งหนึ่งครับสี่ infinite กำลังหกซึ่งเป็นอะไร ซึ่งเป็นบวก เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราลากเส้นจำนวนเนี่ยที่ลบ infinite เนี่ยเป็นบวก ที่ศูนย์เนี่ยเป็นลบ ในขณะที่ที่ infinite เนี่ยเป็นบวกอีกรอบหนึ่ง เพราะนั้นเรารู้เลยว่าโดยทฤษฎีบทเนี่ยมี อย่างน้อยหนึ่งรากตรงนี้ มีอย่างน้อยหนึ่งรากตรงนี้ ก็คือมีรากจริง บวกอย่างน้อยหนึ่งมีรากจริงลบอย่างน้อยหนึ่งตรงนี้ โอเคไหมครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยจำนวนของรากจริงบวกรากจริงลบที่เราวิเคราะห์ได้คร่าวๆตรงนี้เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับเจ้าตัว สัมประสิทธิ์อื่นๆที่เราที่เราไม่รู้อะถูกป่ะ A B C D ตรงกลางๆเนี่ยเราไม่รู้เลย ตอนนี้เหมือนกับว่าเรา concentrate แค่เฉพาะตัวอะไรครับ ตัวหน้า ตัวหลัง ตัวหน้าตัวหลังนี้เท่านั้นโอเคป่ะ โดยที่ตัวหน้าตัวหลังตอนนี้เนี่ยมีความต่างกันนิดนึงก็คือตัวอย่างแรกเนี่ยกำลังเป็นคี่อีกตัวอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นมีกำลังเป็นคู่นะเพราะฉะนั้นใน ในสองตัวอย่างนี้เนี่ยทำให้เราสามารถสรุป เป็นกรณีทั่วๆไปได้นิดนึงว่าถ้าเรากำลังพิจารณาฟังก์ชัน f(x) หรือว่าพหุนาม f(x) เนี่ยนะครับที่อยู่ในรูปของ a ศูนย์ x ยกกำลัง n บวกด้วยไปถึง an แล้วก็จับเท่ากับศูนย์เนี่ยนะโดยที่แน่นอนว่า a ศูนย์ตรงนี้ของเราเนี่ยเป็น เอ่อเป็นตัวที่ไม่ใช่ศูนย์เป็นจำนวนจริงนะครับแล้วก็ ai ทั้งหลายเป็นจำนวนจริงหมดนะสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงหมด เราจะได้ว่าในกรณีที่ n เป็นเลขคี่ f x เท่ากับศูนย์เนี่ยจะต้องมีรากจริงอย่างน้อยหนึ่งราก ซึ่งไม่รู้หรอกว่าจะเป็นราก บวกหรือรากลบทำไมถึงว่าอย่างนั้นก็ลอง ก็ลองดูคร่าวๆก็ได้จะเห็นว่าเจ้าตรงนี้เนี่ย f ลบ infinite นะครับเครื่องหมายเนี่ยก็จะเหมือนกับใครครับ เอ่อ <coughs> เครื่องหมายเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับเจ้าตัว เอ ศูนย์ นี่นิดนึงตรงนี้เป็น odd เนาะเพราะฉะนั้นยังไงซะเนี่ย เขียนว่ายังไงดีล่ะตรงนี้เครื่องหมายตรงข้าม กับใครครับกับ เอ ศูนย์ เนาะเพราะว่ามันแล้วแต่ว่าว่า เอ ศูนย์ เป็นอะไรแต่ว่าตัวนี้นี่ได้ลบแน่ๆในขณะที่ เอฟ ศูนย์ เนี่ยจะได้เป็น a อะไรครับได้เป็น an แล้วก็ f infinite เนี่ยก็จะได้เป็นเครื่องหมายเดียวกันกับใครครับ เครื่องหมายเดียวกันกับ อันนี้เหมือนแล้วกันนะ เรียกว่าเหมือนแล้วกันนะ เหมือนกับ เอ ศูนย์ โอเคไหมเหมือนกับ เอ ศูนย์ เพราะนั้นถ้าเผื่อว่าถ้าเผื่อว่ามันก็แบ่งไป ได้หลายกรณี นิดนึงนะครับ ถ้าก็มีกรณีที่หนึ่งนะ ถ้า เอ ศูนย์ เป็นบวก เอ เอ็น ก็เป็นบวก ก็แปลว่าตรงนี้เนี่ยเราได้อะไรบ้าง เราได้ที่ลบ infinite เนี่ยเกิดเป็นเครื่องหมายอะไรครับ เกิดเป็นเครื่องหมายลบ ตรงนี้ที่ศูนย์เนี่ยเกิดเป็นบวก แล้วตรงนี้ที่ infinite เนี่ยก็เกิดเป็นบวก แปลว่ามีรากซ่อนอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้หนึ่งรากโอเคไหมนี่คือกรณีหนึ่ง กรณีที่สองเนี่ยอาจจะเกิดว่า เอ ศูนย์ เป็นบวก แต่ว่า เอ เอ็น เนี่ย ติดลบใช่ไหมฮะ ก็เป็นไงบ้าง ตรงนี้ก็ลบ infinite ตรงนี้ก็ศูนย์ตรงนี้ infinite ใช่ไหมก็จะเห็นว่าที่ลบ infinite เนี่ยจะกลายเป็นบวก ที่ศูนย์จะกลายเป็นบวก ที่นี่จะกลายเป็นลบ เห็นไหมเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะมีอีกหนึ่งราก ใช่ปะ นะทีนี้มันก็อาจจะยังมีอีกนะก็คือถ้า เอ ศูนย์ เป็นลบและ เอ เอ็น เป็นบวกบ้างเกิดอะไรขึ้น ถ้า เอ ศูนย์ เป็นลบแล้ว เอ เอ็น เป็นลบด้วยล่ะ เกิดอะไรขึ้นนักเรียนลองพิจารณาดูอันนี้คือในกรณีที่ n ของเราเป็นอะไรอยู่ครับ n ของเราเป็น odd ในกรณีแรก ทีนี้เดี๋ยวลองดูสีดำบ้างถ้าถ้า n เป็น even นะแต่ว่าต้องมีถ้า n เป็น even มีเงื่อนไขเพิ่มคือ เอ ศูนย์ กับ เอ เอ็น มีเครื่องหมายต่างกันนะครับ ตรงนี้ถ้าเป็น even เราจะรู้ว่ามีรากจริงอย่างน้อยสองรากนะแล้วก็ รากหนึ่งเนี่ยเป็นบวกกับอีกรากหนึ่งเนี่ยเป็นลบ เห็นไหมตรงนี้จะจะพูดอย่างนี้ก็ไม่ค่อยดีนะเพราะว่าคำว่าอย่างน้อยนี่คือมีเยอะกว่าใช่ไหมเพราะนั้นก็อาจจะเป็นอย่างนี้มากกว่าเลยเท่ากับหนึ่งรากนะครับก็ลองลากเส้นจำนวนดูเพราะอย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ย f ลบ infinite เนี่ยก็จะกลายเป็น an เออขอโทษ a อะไรนะ a ศูนย์ แล้วก็ลบ infinite กำลัง n เพราะฉะนั้นเครื่องหมายนี่เหมือนกับใคร เหมือนกับ a ศูนย์ใช่ไหม f ศูนย์เนี่ยได้ an ในขณะที่ f infinite เนี่ยได้อะไรครับได้ a ศูนย์ infinite กำลัง n ก็เครื่องหมายเหมือนใครอีก เหมือน a a ศูนย์อีกนี่พูด an แต่เขียน a ศูนย์นะจริงๆต้อง a ศูนย์ infinite กำลัง n นะเครื่องหมายเหมือน a ศูนย์นี่แต่ตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว a ศูนย์กับ an เนี่ยเครื่องหมายเอ่อ เครื่องหมายไม่เหมือนกันอยู่นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ลบ infinite ตรงนี้ศูนย์ตรงนี้ infinite ใช่ไหมฮะเอ่อ อันนี้เนี่ยก็ พูดง่ายขอขอพูดง่ายๆว่าตรงนี้เครื่องหมายเดียวกับ เอ ศูนย์ ผมเขียนเป็น เอ ศูนย์ เลยนะ ตรงนี้เครื่องหมายเหมือนกับ an แล้วก็ตรงนี้เครื่องหมายเหมือนกับ เอ ศูนย์ แต่เรารู้ว่าตรงนี้เนี่ยสองตัวนี้คูณกันแล้วติดอะไรครับแล้วติดลบแปลว่าเครื่องหมายต่างกัน โอเคป่ะ เครื่องหมายต่างกัน เมื่อเครื่องหมายต่างกันเนี่ย ตรงนี้ก็จะมีรากอย่างน้อยหนึ่งรากโดยทฤษฎี ตรงนี้ก็เครื่องหมายต่างกันก็จะมีรากอย่างน้อยหนึ่งรากโดยทฤษฎี โอเคไหมครับ ทีนี้ลองมาดูข้อสังเกตที่เราสามารถรวบเป็นบทแทรกได้อีกอันหนึ่งก็คือว่าถ้าเรากำลังพูดถึงพหุนาม f(x) ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงอีกแล้วนะครับ แล้วก็ไม่มีรากบนช่วงปิด เอ บี เลยเนี่ย เราก็แปลความหมายได้ว่า f(x) ของเราเนี่ยจะต้องเป็นบวกทั้งหมดในช่วง เอ บี เลย หรือไม่อย่างนั้น f(x ก็ต้องเป็นลบทั้งหมดในช่วง เอ บี ก็คือเจ้าตัว เอฟ เอ คูณ เอฟ บี เนี่ยเครื่องหมายเหมือนกันตลอด ไม่ว่าจะเป็นบวกหรือเป็นลบ และจริงๆก็คือไม่ว่าจะหยิบคู่ไหนๆในช่วงปิด เอ บี มาเนี่ยเครื่องหมายก็จะเหมือนกันตลอดนะฮะเราก็เราก็สรุปได้ว่า f(x เนี่ยจะต้องเป็นบวกหมด หรือไม่งั้น f(x ก็ต้องเป็นลบหมด ไม่ว่า x จะหยิบมาจากจำนวนจริงไหนในช่วงปิด เอ บี นะฮะ อีกทฤษฎีบทหนึ่งเนี่ยตรงนี้ก็ก็เป็นอันที่เราพอจะจริงๆแล้วเราก็พอจะมองเห็นเหมือนกันแหละ แต่ว่าอันนี้เพื่อความมั่นใจว่าตกลงแล้วมันจะเป็นอย่างไรเนี่ยนะครับ เราก็รวบมาเป็นคอรี่อันหนึ่งคอรี่นี้บอกว่าจำนวนรากของสมการพหุนาม f(x เท่ากับศูนย์ที่มีสัมประสิทธิ์เป็นจำนวนจริงในช่วง เอ บี เนี่ย นะฮะมันอาจจะเป็นอันนี้เราเห็นชัดกันอยู่แล้วว่ามันอาจจะเป็นมีอยู่คี่ตัว ถ้าผมว่า เอฟ เอ กับ เอฟ บี เครื่องหมายต่างกัน ในขณะที่ตรงนั้นเนี่ยมันอาจจะมีอยู่คู่ตัว ถ้าบอกว่า เอฟ เอ กับ เอฟ บี เนี่ยเครื่องหมายเหมือนกัน ทีนี้การนับคู่หรือคี่เนี่ยนับซ้ำแล้วก็ถือว่า A กับ B เนี่ยไม่ใช่รากด้วย เพราะว่าตรงนี้จริงๆแล้วก็ก็รู้นะว่าไม่ใช่ราก เพราะว่าใช้เครื่องหมายมากกว่าเท่านั้นนะครับ ไม่ได้ใช้เครื่องหมายเท่ากับ แล้วระวังนิดนึงนะครับว่าคำว่า even ตัวนี้ที่เป็นคู่เนี่ยรวมเลขศูนย์ด้วยนะครับ ก็คืออาจจะมีแค่ศูนย์รากก็ถือว่ามีจำนวนรากเป็นจำนวนคู่เช่นเดียวกันนะโอเค ทีนี้ก็ลองลองลองช่วยกันพิสูจน์ดูนิดนึง สมมุติว่าเราบอกว่า อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง เรื่อยไปถึง อาร์ เค เนี่ยนะครับเป็นรากจริงที่แตกต่างกันทั้งหมด เพราะเรากำลังอยากจะนับจำนวนถูกไหมนะที่ต่างกันทั้งหมดนะของ f(x นะครับในช่วง เอ บี นี้นะแต่ทีนี้เนี่ยเจ้าตัวรากที่ต่างกันเนี่ยมันอาจจะมีการซ้ำบ้าง เราก็ให้อัลฟาหนึ่งก็เป็นจำนวนซ้ำของ R อาร์ หนึ่ง นะอัลฟาสองเป็นจำนวนซ้ำของ อาร์ สอง จนถึงอัลฟา k เนี่ยก็เป็นจำนวนซ้ำของ อาร์ เค เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นกำลังซ้ำของราก อาร์ หนึ่ง อาร์ สอง ถึง อาร์ เค นะเรื่อยไป เพราะฉะนั้นจำนวนรากจริง ในช่วง เอ บี ที่เรากำลังพูดถึงเนี่ยก็คือจริงๆก็คือ อัลฟาหนึ่งบวก อัลฟาสองบวกถึง อัลฟา เค แบบนี้นี่คือนับแบบไหนครับ นับซ้ำนะ กำลังนับแบบที่นับรวมรากที่ซ้ำด้วยนับหมดเลย นะนับหมดเลยนะ ก็ระวังนิดนึงว่า เจ้าตัวอัลฟาเหล่านี้ อาจจะ ไม่มีเลยก็ได้จะเป็นศูนย์ก็ได้ โอเคป่ะเพื่อที่ว่าอีเวนต์ตัวนี้เนี่ยรวมเลขอะไรไปด้วยรวมเลขศูนย์ไปด้วยพูดงี้ทันไหมฮะ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็รู้ว่า fx ของเราเนี่ยเนื่องจากเป็นรากเนี่ยก็เป็น rx ลบ อาร์ หนึ่ง x ลบ อาร์ สอง ไล่ไปเรื่อยถึง x ลบ rk แล้วก็เนื่องจากมันมีซ้ำก็มี alpha หนึ่ง alpha สอง ไล่ไปถึง alpha k คูณอยู่กับ phi x นะครับโดยที่ ตัว phi x ตัวนี้เนี่ยไม่มีรากแล้ว ในช่วง เอ บี ที่เรากำลังพิจารณา โอเคไหมไม่มีรากแล้วเพราะว่าถ้ามีเนี่ยมันก็ต้องไปรวมอยู่กับเจ้าตัว r เหล่านี้โอเคป่ะแล้วตรงนี้ไม่มีละ นะทีนี้โดยบทแทรกที่ หกจุดหนึ่งจุดสาม ก็คือบทแทรกเมื่อกี้ในเมื่อใครก็ตามที่ไม่มีรากแล้วเครื่องหมายเนี่ยจะต้องเป็นไม่บวกหมดก็เป็นไงหมดก็ลบหมดในช่วงที่กำลังพูดถึงโอเคป่ะเครื่องหมายเนี่ยมันจะเหมือนกันตลอดทั้งช่วงเลยเพราะนั้นก็แปลว่าเอ่อถ้าเราเอา phi b จะหารหรือจะคูณก็แล้วแต่กับ phi a เนี่ยจะต้องเป็นบวกแน่ๆ โอเคป่ะแต่ทีนี้ เนื่องจาก ทีนี้อีกอันหนึ่งนี้ก็คือ จากการที่ A ของเราเนี่ยอยู่ระหว่างขอโทษ อาร์ ไอ ของเราเนี่ยอยู่ระหว่าง A กับ B เพราะเรากำลังพูดถึงรากที่อยู่ในช่วง A กับ B แล้วก็ไม่รวม เอ บี ใช่ไหมครับทุก I เลยเนี่ยก็แปลว่า ตรงนี้เนี่ยก็แปลว่าเจ้าตัว B ลบ อาร์ ไอ กับ A ลบ อาร์ ไอ เนี่ยเครื่องหมายจะต้องต่างกันแน่ๆ ไม่ว่า I จะเป็นอะไร ถูกไหม I ก็วิ่งตั้งแต่อ่ะเขียนงี้เดี๋ยวไม่รู้ว่าวิ่งตั้งแต่ไหนถึงไหน I ของเราก็วิ่งตั้งแต่ หนึ่ง จนถึงอะไรครับหนึ่งจนถึง K ตัวนั้นแหละ เห็นไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็เลยได้ว่าถ้าเราเอา เอฟ บี ไปหารด้วย เอฟ เอ นะครับมันก็จะกลายเป็น b ลบ อาร์ หนึ่ง ส่วน a ลบ อาร์ หนึ่ง นี่รวมกันได้ยกกำลัง อัลฟาหนึ่ง b ลบ อาร์ สอง a ลบ อาร์ สอง ยกกำลัง อัลฟาสอง ไล่มาเรื่อยถึง b ลบ อาร์ เค หารด้วย a ลบ อาร์ เค ยกกำลัง อัลฟา k คูณกับ phi b ส่วนด้วย phi a โอเคไหม ซึ่งตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเนื่องจากเนื่องจาก ไอ้นี่เนี่ยเป็นบวกแน่ๆ ก็เหลือแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเครื่องหมายติดลบแน่ๆถูกไหม ใช่ไหมเพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้ จริงอ่าจริงๆเขียนอย่างนี้ก็ได้ว่าเฉพาะก้อนตรงนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามันติดลบแน่ๆเครื่องหมายเนี่ยจะเหมือนกับ เหมือนกับใครครับ เหมือนกับลบหนึ่งเพราะตอนนี้เรากำลังดูแต่เครื่องหมายเนาะ อัลฟาหนึ่งบวกกันถึงอัลฟา k ถูกไม่ถูก มันขึ้นอยู่ว่าอัลฟามีกี่ตัว ใช่ป่ะ เราก็เลยได้ว่าเราก็เลยได้ว่าถ้า เอฟ บี กับ เอฟ เอ เนี่ย ถ้าเศษส่วนข้างซ้ายมือเนี้ยเกิดเครื่องหมายต่างกันคือเป็นลบ เนื่องจากตรงนี้ยังไงยังไงก็เป็นบวกไม่เกี่ยวกับเครื่องหมายใช่ไหมเครื่องหมายเนี่ยเกี่ยวข้องอยู่กับไอ้เจ้าตัวนี้อย่างเดียว ก็จะแปลว่าเจ้าตัวอัลฟาหนึ่งก็คืออ่ะพูดง่ายก็คือว่าลบหนึ่งยกกำลังอัลฟาหนึ่งบวกไปจนถึงอัลฟา k เนี่ยจะต้องติดลบด้วย ซึ่งมันจะติดลบได้เนี่ยก็ต่อเมื่ออัลฟาหนึ่งบวกกันถึงอัลฟา k เนี่ยกลายเป็นใครครับ กลายเป็นออด ในขณะที่อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าถ้าเครื่องหมายมันเหมือนกัน ก็แปลว่าลบหนึ่งกำลังอัลฟาหนึ่งบวกเรื่อยไปถึงอัลฟา k เนี่ยต้องเป็นบวก ก็แปลว่าเจ้าตัวอัลฟาเหล่านี้เนี่ยจะต้องเป็นใครครับ จะต้องเป็นจำนวนคู่โอเคไหมเพราะฉะนั้นคราวนี้เราก็รู้เราก็รู้เพิ่มเติมว่าการที่เครื่องหมายจุดปลายต่างกัน มันมีรากอยู่ในนั้นเป็นจำนวนคี่ตัวก็คือหนึ่งตัวขึ้นไป แต่พอคำว่าขึ้นไปเนี่ยไม่บอกบอกว่ามีสองตัวได้ไหมคำตอบคือไม่ได้ ต้องมีหนึ่ง สาม ห้า เจ็ดขึ้นไปโอเคไหมกับอีกแบบนึงคือถ้าเครื่องหมายจุดปลายเหมือนกันเนี่ยก็จะต้องเอ่อมี <laughs> ศูนย์ตัวขึ้นไปนะพูดอย่างนี้ก็จะเป็นศูนย์ตัวสองตัวหรือสี่ตัวอะไรก็ว่ากันไปโอเคนะครับ เพราะนั้นคลิปนี้ก็ถือว่าให้เครื่องมือคร่าวๆกันไปก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นเครื่องมือที่กว้างมากเลยก็คือดูเครื่องหมายของใครเอ่ย ดูเครื่องหมายของเจ้าตัวเอ่อ f ที่จุดปลายสองข้างโอเคไหมแล้วก็จะพอบอกได้คร่าวๆว่าจำนวนรากจริงที่อยู่ในช่วงนั้นเนี่ยจะมีอยู่กี่ราก เดี๋ยวในคลิปหน้านะครับเราค่อยมาดูว่าเครื่องมือเหล่านี้เนี่ยเอาไปจัดการกับโจทย์ตัวอย่างได้อย่างไรบ้าง สวัสดีครับ